สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตัวผมเอง ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยนะครับคุณผู้ชม เราก็มาอยู่กับโหมด God นะทุกคน คลิปนี้ ก็เราอยู่ก็ พูดไม่ออกเราก็อยู่ในโหมด God นะ เฮ้ยอัปเดตใหม่แกนะครับทุกคน ที่อัปเดตมากมายนะ อย่างเช่นเนี่ย ที่ผมเพิ่งเลิกรับแบบ เดี๋ยวผมอยู่อันดับเท่าไหร่เนี่ย คนที่อยู่อันดับน้อยสุดก็คือ เกาหลีเอง โอ้อันดับน้อยสุด ก็ผมก็ไม่ได้สูงอะไรนะเพราะว่ามันยากมาก เราก็มา เริ่มกันเลยนะโอ้โหอะไรเนี่ย หายหมดเลย โอ้ย ไปอีกแล้ว โอ้ยเมื่อกี้เกมแหละโอเค แล้วก็เริ่มเกิดจากเรื่องนี้เลยนะโอ้ยคนทำไปแล้ว ถึงว่าจะมีคนควบคุมมี skill สามความหรือความสามารถ เราก็จะต้องสู้ อยู่ในโหมด God ก็มีคนตายเยอะเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ทุกคนไม่เคยไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่ทุกคนไม่ชอบในเบสบอลการนี่คือการตายเหมือนไอ้ นะ ตัวเนี้ยชื่อว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว อุ้ย อุ้ย ยังฆ่าใครไม่ได้สักคนเลย ผมเอาดาบ ที่สามารถตีแล้วกระเด็นตีแล้วตีแรงได้ หมดก็เนี่ยมีคนรับไหวอยู่เนี่ย เฮ้ยคาจี เอาบอลมาหาผมสักทีผมจะได้รับ พุทธอุ้ยมีคนตายแล้ว ผมก็จะอยู่ด้านนี้แล้วกัน อุ้ย เมื่อกี้กดแล้ว เมื่อกี้ผมกดแล้วนะ เมื่อกี้ ผมกดแล้วนะ แค่นี้สำหรับด่านคอสนะ ยากมากทุกคนนะ ยากมากเลยอ่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย